ชีวิตต้อง POP ครับ พาไปชมงาน Zic Fam Party 2024 ที่จัดใหญ่จัดเต็มครับ บุกใจกลางเมืองณลานเซ็นทรัลเวิลด์ บริษัทโอโรโนสจำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายน้ำมันเครื่อง ZIC ครับจากประเทศเกาหลี ปิดลานเซ็นทรัลเวิลด์นำรถแข่งในทีม ZIC มาจอดโชว์ให้ทุกคนได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดครับ และร่วมพูดคุยพร้อมแนะนำทีมแข่งและนักแข่งในสังกัดทีมอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีบูธพันธมิตรที่มาร่วมจัดแสดง product สินค้าในงานอีกครับ
ขณะนี้เฮียเกานะครับผมก็อยู่ที่ ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะตรงลานกิจกรรมนะทางนิโตเฮเดอร์เทอร์โบก็เป็นพันธมิตรกับน้ำมันเครื่อง ZIC นะฮะที่มาจัดกิจกรรม นะซึ่งเราก็เป็นพันธมิตรด้วย เพราะว่าเราสนับสนุนกับนักรถแข่งทุกๆคัน นะก็ถือโอกาสนี้มาโชว์ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับผมในปีนี้
และมาพร้อมมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินยังโอม ที่มาร้องเต้นเอาใจวัยรุ่นสายฮิปให้ได้กรี๊ดสนั่นหน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์กันเลยทีเดียว ในช่วงค่ำครับยังมีการจัดเลี้ยงให้กับตัวแทนจำหน่ายที่เดินทางมาร่วมงานจากทั่วประเทศนับพันชีวิตเลยทีเดียว ณ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์บางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์ครับ โดยมีผู้บริหารน้ำมันเครื่อง ZIC จากประเทศเกาหลี กล่าวต้อนรับกับสมาชิกทุกคนในงานครับ นอกจากอิ่มอร่อยกับอาหารแล้ว เรายังมาสนุกกันต่อกับคอนเสิร์ตจากจ๊ะนงผณี ที่มาโชว์สเต็ปเมลอนเมลอนเลย ให้ทุกคนในงานนั่งกันไม่ติดเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ครับยังสร้างเสียงฮาครับจากคอนเสิร์ตก็มาดีครับ เรียกว่ามากันครบทีมเลยครับคุณผู้ชม เรียกเสียงฮากันได้สนั่นฮอกันเลยทีเดียวครับ กับค่ำคืนที่มีความสุขแบบนี้ ที่น้ำมันเครื่อง ZIC จัดให้กับทุกๆคนครับ และใครนะครับที่อยากจะติดตามข่าวสารของน้ำมันเครื่อง ZIC ครับ น้ำมันอันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลี ลองติดตามได้ในเพจ Facebook ของน้ำมันเครื่อง ZIC Thailand ครับ